Let's go!
สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูความน่ารักของเด็กดอยนะครับ ช่วงเวลาเลยเที่ยงมานิดนึงครับ เด็กๆก็จะพากันมาอาบน้ำในแม่น้ำท้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นแบบนี้ประจำทุกวันเลยครับ ยกเว้นฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ และเวลาผ่านไปนะครับน้ำลดลง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เป็นแบบนี้ทุกวันครับ เป็นความสุขของเด็กๆช่วงวัยนี้นะครับ ต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเวลาผ่านไปต่างคนต่างไปเติบโต จะไม่มีโมเมนต์นี้อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นการบันทึกความทรงจำให้กับเด็กๆนะครับ และเป็นเครื่องย้ำเตือนความทรงจำว่าครั้งหนึ่งช่วงวัยนี้ เวลานี้เด็กๆเคยมาเล่นด้วยกันแถวๆนี้นะครับ และได้ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน ส่วนผมก็รู้สึกดีเมื่อได้เห็นเด็กๆเล่นกันอย่างมีความสุข และผมก็บันทึกความสุขเหล่านี้ลงไปในสมุดเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้นะครับ ผมจะมาวาดรูปเล่นริมแม่น้ำเฉยๆนะครับ ไม่คิดว่าเด็กๆจะมาเล่นน้ำเยอะขนาดนี้นะครับ ทุกคนคงจำต้นคลิปได้นะครับ เด็กๆเหล่านั้นผมไม่ได้นัดหมายแต่อย่างใดเลย ยกเว้นแต่หลานๆของผม 2-3 คนครับ เมื่อผมเห็นเด็กๆเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยจับเข้ากล้องซะเลย และด้วยความน่ารักของเด็กๆนะครับ เด็กๆก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย นี่แหละครับ ความสุขของเด็กๆที่อยู่ตามบ้านนอกนะครับ เมื่อเด็กๆเล่นน้ำเสร็จนะครับ ก็พากันมาหาปู หากันอย่างสนุกสนาน ไม่รู้ว่าเจอปูไหมนะครับ หน้าแต่ละคนดูจริงจังมากครับ บรรยากาศที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ใบหญ้าภูเขานะครับ ส่วนสองคนนี้ก็ชอบมาดูผมวาดรูปนะครับ สงสัยคงจะชอบศิลปะ พอเสร็จจากการหาปูนะครับ ก็มาต่อก้อนหินต่อ ว่าใครจะต่อได้สูงกว่ากันนะครับ ต่างคนก็ต่างใช้สมาธินะครับ พยายามต่อให้ได้สูงที่สุดนะครับ ว่าใครจะชนะ ส่วนบางคนก็ต่อได้สูงมากนะครับ แล้วก็ล้ม แต่สุดท้ายก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ เป็นช่วงเวลาฝึกความใจเย็นและความอดทนได้เป็นอย่างดีครับ วาดรูปเสร็จขอลงเล่นน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนกลับบ้านสักหน่อยนะครับ รู้สึกเย็นสดชื่น ไปกลับบ้านกันครับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ